สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิม ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนที่กดมาดูเป้นะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นคลิปก่อนใครหน้าแล้วก็ไม่พลาด เลขเด็ดเลขดังของเป้นะคะ วันนี้มีลีลานิดนึงเนาะ <laughs> วันนี้มาช้าเพราะแล้วก็ดูข่าวอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเป้ ถ้าใครที่เข้ามาดูเป้ใหม่ ก็ดูย้อนหลังคลิปเก่าๆของเป้ได้นะคะ หวยเราก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะ แต่ว่านี่เป็นหวยรัฐบาลลาวนะคะ ใช่ไหม เขาเรียกหวยรัฐบาลลาว หวยลาวเนาะ พูดง่ายๆ หวยลาวก็ วันที่2 เดือน 11 63 ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกคนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวย เพราะว่าหวยเราเข้าบนล่าง เย้ ก็เป้ปรับสูตรใหม่เนาะ เหมือนถูกรางวัลที่1เลย ดีใจเหมือนถูกรางวัลที่1เลย <laughs> คือมันดีใจนะคะทุกคน คือแบบพอเรามาปรับสูตรใช่ไหม แล้วหวยเราเข้าอะไรเงี้ย เข้าและเข้าบนล่างนะคะ ก็ถ้าใครถูกหวยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาใหม่วันนี้เอาใหม่ ก็งวดที่แล้ววันที่2มันก็ออก95ล่างใช่ไหมคะ 95ล่างเนาะ 95ล่าง แล้วก็35แต่ว่ามันออกตัวกลับเนาะของเป้ ก็ซื้อแล้วก็กลับกันด้วยเนาะ มาดูวันนี้นะคะ ว่าจะมีตัวไหนมั่ง วันนี้วันที่5พฤศจิกา63เด่นของเรามี เด่น3รอง7มาดูตัวเจาะเรานะคะ 41 44 47 31 34 37 21 24 27 3ตัว 947 431 537 วิน 43 7 1 9 5 2 ชัดไหมคะ ชัดเนาะ ก็สายวิ่งสายรูดให้วิ่ง3รูด3นะคะ วิ่ง3รูด3นะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเนาะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เอาพอประมาณตนนะคะ อย่าลืมนะคะ เน้นนะคะ วิ่ง3รูด3นะคะ ทุกคน วิ่ง3รูด3เอาพอประมาณตน พอหอมปากหอมคอเนาะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เอาพอประมาณตน พอได้ค่ากับข้าว ค่าปลาทู <laughs> 2 บาท 3 บาทอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ขอให้เป็นวันโชคดี เป็นวันรับเงินของทุกคน FC ทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะ ก็ฝากสำหรับใครที่เห็นคลิปใหม่ คลิปของเป้อะค่ะ ที่เข้ามาดูใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูสถิติย้อนหลังก็ได้นะคะว่าเลขเราเดินดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดตามไว้นะคะ ก็ดูไว้ก่อนก็ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ